ตัวคุณนะต่ำมีความคิดต่ำๆ
ถูก
ข่าวถึงแม่งออกมาแม่งมีแต่ข่าวโลกี
อ่ะ
นะ
พี่จ๊ะจำอีโบได้ไหม
ใครฮะอีโบ
อีโบเนี่ยแหมจำอีโบยายโบไม่ได้ซะแล้ว
อ๋ออีโบ จำได้ฮะ
แหมยายโบเขาออกมาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเล่นเกมนิติสงครามสะท้อนยุคต่ำสุดของพรรค
อะไรอย่าเสือกเลย
เออ
มึงไปเอาตัวมึงให้ดีก่อนนะอีโบ
อืมอืม
นะผมไม่รู้ชื่อใครไหมไม่รู้ใครชื่อโบ
อีโบเนี่ยแหละ
นะแล้วก็บอกว่าไปเอาตัวมึงให้ดีหรอกอย่างมึงอะนะอย่างดีนะทำเป็นมาเสนอหน้า
อืม
อย่างมึงมันไม่มีแล้วครับในบอกแล้วหมดไม่มีอะไรเละเทะสิ้นดีแล้ว
อ่าฮะ
ตั้งแต่ข่าวนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวก็ช็อกกันในวงการเมือง
เออ
นะครับไปอีกคนนึงเข้าโรงแรมอีกคนนึงเข้าโรงแรมอีกคนนึงถ่ายรูป
โพส แล้วก็ทุเรศทุลังนะโพสเองด้วยซ้ำไป
โพสเองแล้วมีการเล่นท่งเล่นท่ามีทั้งหมดมีแค่นี้ก็พอแล้วอย่ามายุ่งกับการเมืองให้เขามันเละเทะเลย
เออ นี่ เออ
นะมันเสื่อมไปแล้ว
นะแล้วมาบอกว่าอะไรนะพรรคเพื่อไทยในต่ำสุดแล้วมาเล่นเกมนิติสงครามและการที่คุณเนี่ยมาเล่นลิ้นเล่นคำกันเนี่ยคุณคิดว่าตัวเองสูงส่งแค่ไหนยายโบ
นะคนพวกนี้ ตัว เดี๋ยวตัวมึงแน่จริงมึงมาลงดิลงการเมืองว่าใครจะเลือกมึง
เออ และทำตัวสูงส่งแค่ไหน
มึง จะต่ำมึงมาบอกพรรคเพื่อไทยต่ำสุดมึงอะต่ำยิ่งกว่าอะไรเลยความคิดอะมึงอะต่ำบอกให้
ถูก โคตรต่ำ แล้วบอกเลยนะ
คนเป็นสุภาพสตรีเขาไม่มีข่าวเรื่องต่ำๆมาหรอก
อืม
ตัวเองอย่ามาปกปิดตัวเอง
ใช่
นะวันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่ผมพูดเรื่องความจริง
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
อย่ามาปกปิดตัวเองว่าตัวเองคิดว่าตรงนี้พรรคนู้นพรรคนี้ต่ำตัวคุณนะต่ำมีความคิดต่ำๆ
ถูก
ข่าวถึงแม่งออกมาแม่งมีแต่ข่าวโลกี
ความคิดโคตรต่ำ
นี่แหละ
บอกให้เลยถ้าความคิดไม่โคตรต่ำมึงจะไม่คิดแบบนี้
ถูกก็ทำความต่ำๆออกมาแล้วไง
แล้ว ถูกต้อง
นะ
สงสารเนอะสงสารตัวเองที่แสดงความคิดเห็นแบบนี้และยายโบเนี่ยนะต้องไปดูตอนเลือกตั้งเชียงราย
เป็นไงอ่ะ
ตกต่ำตรงไหน
ถ้าพรรคเพื่อไทยตกต่ำคะแนนตกต่ำเพื่อไทยทิ้งขาดเลยพรรคประชาชนเป็นไง
เออ
ขาดกว่า 20,000 กว่าคะแนน
ดิ่งเหวเลย
แล้วเป็นไงฮะวันนี้ใช้ชื่อประชาชนแต่เอาประชาชนเป็นตัวประกัน
ถูก
แล้วก็สามารถขายอุดมการณ์ให้กับไอ้พรรคเล็กมาเป็นนายก
ใช่ เออ
ไม่นี่ครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากฮะ
และก่อนที่
งวดหน้ามึงสูญพันธุ์แน่นอน
และคิดดูนะบรรดาพรรคเล็กๆทั้งหลายเนี่ยนะที่ก่อนหน้านี้ไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกันกับพรรคประชาชนสุดท้ายทิ้งไอ้พรรคประชาชนฝ่ายค้านกูกระโดดไปเป็นร่วมกันกับไอ้รัฐบาลฝั่งของไอ้หนูเป็นไงและยังหน้าด้านหน้าทน
อ๋อ เขาวางแผนกันมา
เห็นไหม และยังหน้าด้านหน้าทนมายื่น
กะว่ากะจะยึดนี่เป็นสภาแห่งชาติ
เออ
ทำไปเหมือนกับประเทศเหมือนคล้ายๆกับ ในอดีตน่ะ
ฮะ
คอมมิวนิสต์อ่ะ
โอ
มีสภาแห่งชาติแห่งประชาติไทย
้ แล้วมันทำได้ไหม
สมัยเหมือนกับอะไร ยึดอำนาจ
อือฮึ
นะแต่ก่อนประชาธิปัตย์เขาเคยเรียกว่าเขาแพ้นี่ประชาธิปัตย์แพ้เขาเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาแต่อันนี้ไม่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่เผด็จการรัฐสภาแต่อันนี้แม่งเหมือนกับไอ้เหี้ย
อืม โอ้คำนี้มาจากเขา อ่า
มันอะไรเขาจะเรียกยังไงมันไม่ใช่เผด็จการมันเหมือนอาจจะเป็น สภาแห่งชาติมันก็ คล้ายๆคอมมิวนิสต์อ่ะ
อ๋อคอมมิวนิสต์
คือไม่มีใครสิทธิ์อ้าปากได้พวกกูควบหมดทุกอย่างทำหมด
คอมมิวนิสต์รัฐสภา
คอมมิวนิสต์และสภาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> นะ
มันไม่มีใครทำนะรัฐธรรมนูญนี้ก็งง
อ่าฮะ
มีการทำ MOA กัน
เออ
คุยกันสองพรรคกูไม่สนใจรัฐธรรมนูญกูทำและก็ไม่ได้ให้เกียรติประชาชน
อ่าฮะ
แต่มึงบอกคะแนนเสียงมึงมาจากประชาชนแต่มึงไม่ให้เกียรติประชาชนทั้งประเทศ
อืม ค่ะ
ดูเอาเถอะครับเวรกรรมมีจริง
นะ เนี่ยถึงได้บอกไงว่าแหมอีโบเขาตั้งคำพูดมาแบบดูดีนะแต่หารู้ไม่ว่าที่พูดมาเนี่ยคุณรู้ตัวป่ะอีโบรู้ตัวไหมว่าไอ้คำพูดแบบนี้มันเป็นการพูดที่สมองเกรดต่ำนี่สมองเกรดต่ำนะ
อ้าว คนเราถ้าไ
ความคิดปริมาณลดลงแต่คุณภาพติดลบ
ม่คิดต่ำก็ไม่มีเรื่องต่ำๆใต้สะดือได้ยังไงเล่าโอ้โธ
ใช่ไหมและเนี่ยสม่องเนี่ยบอกให้เลยสงสัยจะอยู่ใต้สะดือ
อ้าวก็ใช่ไง
ถึงได้คิดออกมาได้อุบาทขนาดนี้
คนเนี่ย ถ้าคนดีๆเนี่ยเขาไม่ทำอะไรอุบาทชาติชั่วหรอก
ถูกแล้วโพสเอง
แล้วก็ดังเองแล้วทำเองแล้วสุดท้ายเป็นไง
โพสเองดังเองดับเอง
ถูกแดกฟรี ถูกแดกฟรี เรียกร้องอะไรก็ไม่ได้
อ่ะจะไปเรียกร้องอะไรล่ะ
อายุเกินแล้ว
เออ
ไม่ใช่ว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไร้เดียงสา
คิด ก็คิดว่าอะไรนะ ไปเป็นข่าวแล้วเนี่ยเขานึกว่าเขาจะมารับผิดชอบไง ดันทิ้งไปเลยดันทิ้งไปเลย
อายุเกินแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ไร้เดียงสาแล้วก็ไม่ใช่อะไรนะแล้วก็ไม่ใช่ผู้เยาว์
อ่าฮะ โอ้
พระคนแก่
เอาผ้าคนแก่
โดนข้อหาพระคนแก่
โถอีโบเอ้ยก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาก็ไม่ได้ดูสารรูปตัวเอง
นั่นแหละ นี่แหละ
ว่าตัวเองเนี่ยติดลบเกรดต่ำแค่ไหน
เวรกรรมของคน แล้วสังคมเขาก็ไม่ได้ยอมรับคนประเภทนี้คุณจะแต่งสวยดูดีจะดูงามจะทำเป็นค่อยๆพูดค่อยๆจาจะเป็นอย่างงี้ไม่มีใครเขาเชื่อคุณหรอก
อืม ใช่ วาจาในดิด
จิตใจคุณมันบอกแล้วไง
อืม
คนเราไม่เคยคิดแต่เรื่องต่ำๆมันยังไงมันก็ไอ้นั่นไม่พ้นหรอก
อืม เวลาพูดนะประดิษฐ์ถ้อยคำที่สวยงามเลิศหรูนะเวลาที่เขาจะพูดจา
ขอโทษนะ
แล้วพูดช้าๆเนิบๆเหมือนเป็นคนผู้ดี
บางคนเนี่ยทำเป็นเหมือนตัวเองดีทำเป็นเหมือนตัวเองเนี่ยอยู่เคียงข้างประชาชน
ค่ะ อือฮึ
พอถึงเวลาพอชีวิตส่วนตัวเนี่ยไปโชว์เต้าโชว์นี่แต่ชุดโชว์เต้าไปยืนเป็นนางแบบ
อืมอืม อ่าฮะ อ่า
มีเยอะแยะ
นุ่งน้อยห่มน้อย
เป็นอะไรนะ
อ่า
เขาเรียกอะไรนะเนี่ยสภาผู้ทรงเกียรติแต่ถ้าออกมาเป็นลุงเล็กห่มน้อย
อ่า และไอ้ประเภทเขาเรียกอะไรไหมอีพวกคนพวกเนี้ย
ถ้าเป็นพวกศิลปินดาราผมไม่ว่านะอาชีพเขานางแบบอะไรผมไม่ว่า
อืม อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับ
มาทางด้านการเมืองเนี่ย
การเมืองเกี่ยวกับอะไรมาคุณมาทำแบบนี้
เออ
บางคนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า
แล้วก็เที่ยวด่าคนนู้นคนนี้แต่ตัวเองนั่งสูบบุหรี่ไฟฟ้าไขว่ห้าง
อ่า อ่า
บางคนไปนั่งแดกเหล้าแดกเบียร์
แอนตี้แอนตี้บุหรี่ไฟฟ้าแต่นั่งสูบเอง
นั่งสูบเองบางคนไปนั่งแดกเหล้าแดกเบียร์แดกผมไม่ได้ว่าคนดื่มคนอะไร
อ่า
แต่คุณต้องแอบว่าคุณจะการกินคุณต้องกินแบบไหนไม่ใช่คุณเอามาโพสต์
ใช่เพราะว่าภาพลักษณ์คุณมา
ไม่ใช่คุณเอามาโพสต์คุณเป็นอะไรผู้ทรงเกียรติ
อ่า
คุณมาโพสต์ในวันนี้คุณนั่งแดกเหล้าบางคนเมายืนเยี่ยวก็มีสสพรรคนี้
อืม ใช่ไหมเออ
เมายืนเยี่ยวมันเมาแอเลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สี่รู้แปดที่อะไรเลย
อ่า
นี่แหละฮะก็ว่ากันนะ
นะ นี่แหละเขาบอกอะไรป่ะอีพวกนี้
อย่างนี้เขาเรียกต่ำหรือไม่ต่ำเราไม่รู้
เออเกรดต่ำนะ
แต่ถ้าคนมีตำแหน่งมีอะไรเนี่ยเขาจะมีการดูแล้วว่าทำอะไรเขารู้
อืม
ว่าจะต้องเลี่ยงยังไงเลี่ยงยังไง
คนเราเขาเรียกว่ามีหน้าฉากหลังฉาก
ผม
ถูกไหม
เคยเห็นคนสูบบุหรี่เนี่ย
อือฮึ
สูบบุหรี่เนี่ย เวลาตอนนี้ผมดูคนสูบบุหรี่เวลาเขาจะสูบกันดีเขาก็ต้องหลบคนออกไปหลบให้ไปอยู่ที่แอบแอบ
คือเขาสูบนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาก็จะไม่สู่สาธารณะจนเขาเรียกว่าเปิดเผยเกินไปแต่ทุกคนเขาก็รู้ว่าคุณก็สูบ
แต่เขาแอบ ใช่เขาไปอยู่ในที่แอบแอบ ใช่ เพราะคนเขาคนรังเกียจเยอะแล้วมันตรงนี้เป็นที่สังคมรังเกียจเขาก็จะไปอยู่ในที่ที่ของเขา
เออ ใช่ อ่าฮะ
แต่ไอ้บางคนเนี่ย โอ้โห อาหลางช่าง
อืม
ทำไม
เหมือนฉันไม่แคร์
ในสภายังนั่งสูบบุหรี่
ไม่แคร์
แล้วดูดบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
อ่ะ
พอเขาจับผิดได้ก็เอ๊ะไม่ได้รู้ได้ยังไงหลักฐานไม่มีก็นั่งกับมึงนั่งเนี่ย
โชคใหญ่
โธ่
ก็เขาบอกว่า
ทุเรศชิบหาย
เขาเป็นบุคคลสาธารณะไงคะก็เลยเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้แต่หารู้ไม่ว่าสังคมก็ตีกลับไง
อืม อืม
ว่าคุณเป็นนักการเมืองกินเงินเดือนภาษีประชาชนคุณต้องทำตัวให้มันเป็นตัวอย่างไหมและโดยเฉพาะนะพรรคของพวกคุณที่คุณเคยเอ่ยกันบอกว่าเลยนะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
ถูกไหมแต่วิธีการการกระทำของคนเป็นแบบนี้เหรอนี่เขาตั้งคำถามนะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าการที่คุณจะออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์มันแสดงได้
อืม อืม
แต่คุณแสดงความคิดเห็นอยู่บนพื้นของความถูกต้องดิไม่ใช่ว่าเอาแค่ความอคติส่วนตนเนี่ยอีนางโบเนี่ยไม่ได้แหกตาดูเลยว่าตัวเองเป็นมายังไงเขากลด่าในอดีตเนี่ยสุดท้ายเขาเอาเรื่องอดีตเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะมาประจาน
ก็เดี๋ยวดู เขาขุดหมดนะ
หงาย
บอกให้เลยเป็นผมเนี่ยนั่งอยู่ไปเนี่ยมีหน้าที่กูอยู่กับครอบครัวกูดีกว่า
หงาย อ่าฮะ
กูไม่ต้องมายุ่งหรอกคือไม่ต้องมาหาเศษหาเลยหรอก
อืม
ยังไงชีวิตคุณมันแปดเปื้อนอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใครเขาก็เห็นเขาก็ชี้หน้าโอ้โหโง่นะไปหลอกโดนหลอกแดก
ค่ะ เออ มีแต่คนพูดว่า
โดนหลอกแดก
อยู่ในพื้นที่ที่ดีใช่ไหมมีความรู้ด้วยนะมีความรู้ด้วยนะ
อ่า อ่า
มีครอบครัวที่มีกระตังแต่ทำไมทำตัวเยี่ยงนี้เขาถามแบบนี้
เออ ก็โดนหลอกแดก
สังคมเขาถาม
โดนหลอกแดก
แต่ว่ามันเปิดเผยด้วยตัวเองนะ
ก็ใช่ไงโดนเอง
ไม่ได้มีใครไปขุดเลยนะไม่ได้มีใครไปขุดเลย
นี่ทำไม่เนียน
เออ
ขับรถตามกันมาทำไม่เนียน
อืม
นะครับว่าข่าวเป็นข่าวนะของจริง
เออเป็นข่าว
แล้วก็จับได้แล้วเรื่องจริงด้วย
อ่า
แล้วแถมมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ถูก
ว่ากันไป
นะอ้าว
เวลาตอนนี้ผมดูคนสูบบุหรี่เวลาเขาจะสูบกันดีเขาก็ต้องหลบคนออกไปหลบให้ไปอยู่ที่แอบแอบ
คือเขาสูบนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาก็จะไม่สู่สาธารณะจนเขาเรียกว่าเปิดเผยเกินไปแต่ทุกคนเขาก็รู้ว่าคุณก็สูบ
แต่เขาแอบ ใช่เขาไปอยู่ในที่แอบแอบ ใช่ เพราะคนเขาคนรังเกียจเยอะแล้วมันตรงนี้เป็นที่สังคมรังเกียจเขาก็จะไปอยู่ในที่ที่ของเขาแต่ไอ้บางคนเนี่ย
เออ ใช่ อ่าฮะ
โอ้โห อาหลางช่าง
อืม
ทำไม
เหมือนฉันไม่แคร์
ในสภายังนั่งสูบบุหรี่
ไม่แคร์
แล้วดูดบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
อ่ะ
พอเขาจับผิดได้ก็เอ๊ะไม่ได้รู้ได้ยังไงหลักฐานไม่มีก็นั่งกับมึงนั่งเนี่ย
โชคใหญ่
โธ่
ก็เขาบอกว่า
ทุเรศชิบหาย
เขาเป็นบุคคลสาธารณะไงคะก็เลยเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้แต่หารู้ไม่ว่าสังคมก็ตีกลับไง
อืม อืม
ว่าคุณเป็นนักการเมืองกินเงินเดือนภาษีประชาชนคุณต้องทำตัวให้มันเป็นตัวอย่างไหมและโดยเฉพาะนะพรรคของพวกคุณที่คุณเคยเอ่ยกันบอกว่าเลยนะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
ถูกไหมแต่วิธีการการกระทำของคนเป็นแบบนี้เหรอนี่เขาตั้งคำถามนะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าการที่คุณจะออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์มันแสดงได้
อืม
แต่คุณแสดงความคิดเห็นอยู่บนพื้นของความถูกต้องดิไม่ใช่ว่าเอาแค่ความอคติส่วนตนอย่างอีนางโบเนี่ยไม่ได้แหกตาดูเลยว่าตัวเองเป็นมายังไงเขา
ก็เดี๋ยวดู
กลด่าในอดีตเนี่ยสุดท้ายเขาเอาเรื่องอดีตเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะมาประจาน
เขาขุดหมดนะ
หงาย
บอกให้เลยเป็นผมเนี่ยนั่งอยู่ไปเนี่ยมีหน้าที่กูอยู่กับครอบครัวกูดีกว่า
หงาย อ่าฮะ
กูไม่ต้องมายุ่งหรอกคือไม่ต้องมาหาเศษหาเลยหรอก
อืม
ยังไงชีวิตคุณมันแปดเปื้อนอยู่อย่างนี้อยู่แล้วใครเขาก็เห็นเขาก็ชี้หน้าโอ้โหโง่นะไปหลอกโดนหลอกแดก
ค่ะ เออ มีแต่คนพูดว่า
โดนหลอกแดก
อยู่ในพื้นที่ที่ดีใช่ไหมมีความรู้ด้วยนะมีความรู้ด้วยนะ
อ่า อ่า
มีครอบครัวที่